อืม หมูทอดครับหมูทอด อืมกินกับหมูทอดนี่เหมาะขนาดเลยครับนี่ นี่เพื่อนครับนี่ โอดเข้าไปครับภาษาเหนือห้องโอดนะครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับปะกันทำแล้วนะครับกับครัวไก่ชาววังนะครับที่หันตรงนี้ก็คือจี้กุ่ง สายอีสานหรือภาคกลางน่าจะห้องจีโปมจีโปมนะครับนี่ประมาณสาวกว่าตัวสาวสองตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาตำน้ำพริกจี้กุ่งนะครับวันนี้รับรองเด็ดแน่ครับมาติดตามกันเลยครับ น้ำเดือดแล้วเกลือนะครับสักครึ่งช้อนชานะครับ ลงไปต้มเลยครับต้มมือสุกเลยนะครับ โอเคแล้วนะครับสุกแล้วครับ มัน สามสี่นาทีก็สุกแล้วนะฮะโอเค ครับกระเทียมสักสองช้อนนะครับ หอมแดงประมาณเจ็ดหัวนะครับแล้วก็พริกแดงจินดาพริกเหลืองนะครับนี่เลยนะครับตามชอบพริกนะครับใส่ป้าย คั่วนะครับ โอเคแล้วนะครับเกรียมแล้วนะครับเนี่ยประมาณขนาดนี้ครับหอมแดงก็ใส่ๆแล้วนะฮะเอาออกได้เลยครับ หากผักชีนะครับ มะแขวนสักเกิงจอนโต๊ะนะครับ พริกกระเทียมหอมแดงที่คั่วไว้ลงไปตำให้ละเอียดเลยนะครับ จี้กุ่งครับใส่ไป น้ำต้มสุกครับ ปรุงรสด้วยเกลือสักครึ่งช้อนชานะครับ
ผงนัวตามชอบครับ ชิมนะครับ อืม โอเคแล้วครับ
ครับโรยด้วยต้นหอมผักชีซอยเป็นอันว่าเรียบร้อยครับครับตั้งน้ำให้เดือดและใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชานะครับครับเอาผักลงไปลวกเอาแค่พอสุกนะครับหมูใช้เนื้อสันคอนะครับหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับเกลือครึ่งช้อนชานะครับ
ครับหมูทอดก็สุกเหลืองแล้วนะครับเอาออกเลยครับครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำพริกจี้กุ่งหมูทอดนี่นะครับผักมีทั้งผักลวกที่ตะกี้นะครับแล้วก็ผักสดดอกกระเจียวนี่นะครับมะเขือนี่ครับเดี๋ยวจะจิ้มให้พอนะครับนี่นะครับอืมหืมอืมหืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมูทอดครับหมูทอดอืมกินกับหมูทอดนี่เหมาะขนาดเลยครับนี่นี่เปิดครับนี่โอดเข้าไปครับภาษาเหนือห้องโอดนะครับนี่ครับเหมาะครับเหมาะครับครับผมสูตรนี้มาได้กินฟังตายเตือนนะครับครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหูกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับว่าเมนูอะไรอย่างจะเด็ดต่อไปในคลิปหน้านะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ